นวัตกรรมของทาง n-SHIELD นะครับภายใต้แบรนด์ของ Nippon Paint นะครับมีความน่าเชื่อถือครับแล้วก็นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างครับในเรื่องของราคาความคุ้มค่านะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของตัวฟิล์มครับแนะนำมากๆครับสำหรับแบรนด์นี้ครับผม สวัสดีครับผมเดียนะครับจากร้าน DJT Auto Group ครับที่ร้านเรานะครับมีบริการฟิล์มสีฟิล์มใสกันรอยนะครับฟิล์มกรองแสงเป็นเกี่ยวกับกระจกรถยนต์ครับผมตอนนี้มีทั้งหมด 2 สาขานะครับมีอยู่ที่วงสว่างเป็นสาขาแรกบางกรวยไซน้อยเป็นสาขาที่ 2 ครับ สำหรับทางฝั่งช่างก่อนเลยนะครับการติดตั้งก็ค่อนข้างง่ายมากนะครับถ้าเทียบกับจากที่ใช้มา product อื่นๆนะครับจาก feedback ของทางช่างก็เป็นฟิล์มที่สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับทั้งเรื่องของกาวหรือว่าในเรื่องของการยืดหยุ่นต่างๆนะครับลูกค้าก็ feedback ดีในเรื่องของเช็ดคราบน้ำครับมูลนกคราบยางมะตอยหรือว่าแม้กระทั่งรอยสะเก็ดหินต่างๆ ก็สามารถป้องกันได้อย่างดีครับค่อนข้างตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มของเรานะครับ ก็แน่นอนเลยครับต้องแนะนำฟิล์ม PPF ของ n-SHIELD นะครับผมตอบโจทย์ทุกอย่างครับในเรื่องของราคาความคุ้มค่านะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของตัวฟิล์มครับแนะนำมากๆครับสำหรับแบรนด์นี้ครับ